อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาที่ร้าน Meals and More Restaurant ปรุงโดย Executive Chef ซึ่งเขาเป็น Food Stylist เริ่มจากเมนูแรก ซุปทรัฟเฟิลคาปูชิโน่ใช้ฟองนมมาตีให้เป็นคาปูชิโน่ตามมาด้วยลาซานญ่าแซลมอนสเต็กรมควัน เป็นเมนูสองสัญชาติ ระหว่างอิตาเลียนกับไทย รีซอตโต้ทรัฟเฟิลหอยเชลล์เป็นเมนูที่ถวายพระสันตะปาปา ครั้งเมื่อท่านเสด็จมาประเทศไทย แกงคั่วชะพลูปูนิ่มเส้นหมี่ แกงคั่วถึงพริกถึงเครื่องใส่ใบชะพลู และปูนิ่มทอดกรอบแยกมา ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามาที่ร้านชื่อว่า Meals and More Restaurant ซึ่งเป็นได้มากกว่ามื้ออาหารอยู่ภายในร่วมฤดี Village วันนี้การถ่ายทำของหรีดนะคะ แม้หรีดจะถอดหน้ากากแล้ว ทีมงานของหรีดกับผู้ที่เข้าร่วมสัมภาษณ์ด้วยนั้น ยังคงรักษามาตรการเรื่องความปลอดภัยทางด้านโควิดนะคะ เรามาพูดคุยกับเชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์เชฟโกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเชฟโกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเชฟโกคะช่วยเล่าความเด่นพิเศษของ Meals and More Restaurant ให้ฟังหน่อยค่ะ
ของเราในคอนเซปต์จะเป็น Mix and Match นะครับ ก็คือผสมผสานทุกเชื้อชาติเลย คือเราอยากจะให้ร้านเนี้ยมันเป็นมากกว่าที่จะมาทานอาหารอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากผมเป็นทั้งอาจารย์ด้วย
ค่ะ
เป็น food stylist ด้วย เป็น Executive Chef ด้วย ก็อยากจะรวมเอาความรู้หลาย ๆ อย่างเข้ามาอยู่ในอาหาร
เอาละไปเริ่มจานที่หนึ่งกันเลยค่ะ Meals and More Restaurant
ซุปทัฟเฟิลเป็นซุปเห็ดนะครับ เราใส่ทัฟเฟิลลงไปให้มันมีอโรมาใส่ฟองนมคาปูชิโน่ทำให้ซุปมันละมุนขึ้น
ฟองนมลงไปอยู่ข้างใน โอ้ละมุนมาก เมนูที่สองสิจ๊ะ
ผสมผสานกันระหว่างอิตาเลียนกับไทยนะครับ เป็นลาซานญ่าเสิร์ฟกับปลาแซลมอนสเต๊ะจุดเด่นก็คือว่าเราจะเสิร์ฟไปในฝาโดม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราใส่กลิ่น smoke ลงไปเพราะเวลาเปิดมาก็จะมีความเป็น smoke ของสมุนไพรไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ไปเมนูที่สามซึ่งเชฟโกบอกว่าเมนูนี้ได้เคยทำถวายสมเด็จพระสันตะปาปา
เป็นริซอตโต้ทัฟเฟิลนะครับกับหอยฮอกไกโด ผมใช้ข้าวอัลบอริโอของอิตาเลียนก็มาปรุงกับไวน์ขาวนะครับ ใส่ flavor ของเห็ดทัฟเฟิลลงไป เสิร์ฟกับหอยเชลล์ฮอกไกโดนะครับ
ค่ะ
เราจะปรุงกันแบบอิตาเลียนแท้ๆเลย แล้วก็ตบลงด้วยพาร์เมซานชีสนะครับ เกลือพริกไทย
เมนูนี้ต้องชิมนะคะ เอาต่อละคะ
จะเป็นแกงคั่วชะพูนะครับ เสิร์ฟกับปูนิ่มทอด ผมก็เลือกคาร์โบไฮเดรตเป็นเส้นหมี่ อารมณ์เหมือนเราทานขนมจีนนะครับ
เส้นหมี่ขาวนุ่มละมุนค่ะ ตบของหวานด้วยอะไรจ๊ะ
เครมบรูเร่ผมเอาความเป็นยุโรปเอเชียแล้วก็ไทยก็ไปผสมนะครับคนไทยผมก็เลยเอาทุเรียน
อืม
ท่านที่ไม่ชอบทุเรียนเราก็จะมีเป็นมัทฉะ green tea นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีชาเออร์เกรย์สำหรับคนตะวันตก
อ๋อ ก็เสิร์ฟมากับไอศครีมนมฮอกไกโดครบครัน
นมฮอกไกโด ครับ
Meals and More Restaurant หรีดขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Meals and More Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนเพลินจิต ซอยร่วมฤดี ภายในร่วมฤดีวิลเลจชั้นหนึ่ง โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทาง Meals and More Restaurant ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนแล้ววันนี้ต้องสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ